เคยสงสัยไหม ว่าทำไมน้ำซัมซัมถึงมีความพิเศษ ทำไมน้ำซัมซัมถึงยังคงไหลมาไม่ขาดสายมากกว่า สี่พัน กว่าปี น้ำซัมซัม ไม่ใช่เพียงน้ำธรรมดา แต่มันคือน้ำที่เกิดขึ้นด้วยพระประสงค์ของอัลลอฮ์ มันคือสัญลักษณ์แห่งความเมตตา และเป็นสิ่งเตือนใจถึงความศรัทธาค่ะ เรื่องราวของน้ำซัมซัมเริ่มต้นจากศรัทธาของหญิงคนหนึ่ง ท่านหญิงฮายาร์ แม่ของท่านนบีอิสมาแอล ที่ถูกทิ้งไว้กลางทะเลทรายกับลูกน้อยที่กำลังหิวน้ำ เธอวิ่งไปมาระหว่างเนินเขาซอฟาและมารวะ ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวังและความช่วยเหลือของอัลลอฮ์ และแล้ว อัลลอฮ์ทรงบันดาลให้แหล่งน้ำผุดขึ้นใต้เท้าของนบีอิสมาแอล นั่นคือน้ำซัมซัมที่เราได้ดื่มมาจนถึงทุกวันนี้ น้ำซัมซัมคือสัญลักษณ์แห่งความศรัทธา แสดงให้เห็นว่าผู้ที่พึ่งพาอัลลอฮ์จะไม่มีวันถูกทอดทิ้ง เป็นปาฏิหาริย์ที่อยู่เหนือกฎของธรรมชาติ เพราะน้ำซัมซัมยังคงไหลอยู่ แม้เวลาจะผ่านไปกว่าพันปี น้ำซัมซัมเป็นเครื่องเตือนใจว่าอัลลอฮ์ทรงช่วยเหลือบ่าวของพระองค์เสมอ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าว น้ำซัมซัมคือสิ่งที่ดื่มเพื่อมัน หากเจ้าดื่มเพื่อให้หายป่วย เจ้าจะหายป่วย หากเจ้าดื่มเพื่อความอิ่ม เจ้าจะอิ่ม น้ำซัมซัมที่ดื่มเพื่อการรักษา เพราะน้ำซัมซัมเป็นน้ำที่อัลลอฮ์ทรงทำให้บริสุทธิ์ ดื่มเพื่อความอิ่ม เพราะซัมซัมเป็นน้ำที่ช่วยบรรเทาความหิว ดื่มพร้อมกับโดอา เพราะน้ำนี้มาพร้อมกับความบารอกัตของอัลลอฮ์ นั่นหมายความว่าเมื่อคุณดื่มน้ำซัมซัม อย่าลืมขอโดอาด้วย เพราะพระองค์ทรงเปิดรับคำขอของบ่าวของพระองค์ น้ำซัมซัมไม่ใช่แค่ของขวัญจากอัลลอฮ์ แต่มันคือบทเรียนแห่งศรัทธา ถ้าท่านหญิงฮายัรยอมแพ้ น้ำซัมซัมจะไม่มีวันเกิดขึ้น ถ้าคุณรู้สึกหมดหวัง จงจำไว้ว่า อัลลอฮ์ทรงเปิดทางให้เสมอ ถ้าคุณกำลังเผชิญกับบททดสอบ จงอดทนนะคะ และพึ่งพาพระองค์ ถ้าคุณกำลังมองหาปาฏิหาริย์ จงเชื่อมั่นค่ะว่า พระองค์ทรงสามารถทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ เพราะอัลลอฮ์ไม่เคยทอดทิ้งผู้ที่ศรัทธาในพระองค์ค่ะ ทุกครั้งที่คุณดื่มน้ำซัมซัม จงระลึกถึงความศรัทธาของท่านหญิงฮายัร และจงขอดุอาด้วยความหวัง เพราะน้ำซัมซัมนี้ไม่ได้เป็นเพียงน้ำธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความเมตตาของอัลลอฮ์